อยู่หัว ขอเรียนเชิญครับ จากนั้นเรียนเชิญท่านนายอำเภอตรงนี้ครับเชิญครับ จะได้ให้เกียรติในการอ่านประกาศนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมาตรงนี้ครับท่าน
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง พระราชทาน ทางสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน วิสุงคามสีมาให้แก่วัดที่มีชื่อในบัญชีท้ายประกาศนี้ ตามเขตที่กำหนดไว้ ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ปักหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้รับสนองพระราชโองการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมางวดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ เก้าสิบเก้า วัดตะเคียนทอง ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร กำหนดเขตกว้าง ยี่สิบสาม เมตร ยาว สามสิบ เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งสามเก้า ตอนพิเศษ ห้าสิบสาม งองู วันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
ยันโตโพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโป เลอภิเสเกตัปปะพุทธานังอาคาปะโตปัม คติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปตังอินังกายกรรม มังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานรพันเท ปะทักขิเน
สาธุสาธุนะ ทีนี้เจ้าภาพลูกนิมิตก็เตรียมความพร้อมที่ท่านเป็นเจ้าภาพไว้เด้อทีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านที่ปรึกษาเดี่ยวท่าน กำลังที่จะมาร่วมกับพี่น้องนะครับ ในการตัดท่านเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกเอกครู่หนึ่งครับพระเดชพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับ ซึ่งขณะนี้เจ้าภาพลูกนิมิตลูกเอกด้านในอุโบสถก็คือนางทองศรีสลับศรี ท่านประดงเกียรติสลับศรีท่านสสสุภาพรสลับศรี และก็มีท่านนายอำเภอก็คือท่านตวงอัดบุญวิชา ท่านนายอำเภอป่าติ้วนะครับได้ รอที่จะเข้าการประกอบพิธีการ ทิศบุรพาก็คุณพ่อพุทธามิ่งขวัญอาจารย์วุฒิไกรกิ่งแก้ว คุณพ่อพุทธาเนี่ยปีนี้แปดสิบแปดปี ลูกหลานได้อุ้มหลวงพ่ออุ้มคุณพ่อ อุ้มคุณพ่อเข้ามาร่วมพิธีอนุโมทนาเด้อพ่อใหญ่ อนุโมทนานะครับเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตทิศบุรพานะครับ ทิศอาคเนย์ก็ท่านอดุลสายรัตน์นางสาวดวงพรมิ่งขวัญก็เตรียมความพร้อมแล้ว ทิศใต้ทิศทักษิณท่านธนงศักดิ์บุตรเขียว ก็เตรียมความพร้อมแล้ว ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศหรดีท่านจักริดนางเกศรนครราชพร้อมครอบครัวก็เตรียมความพร้อมแล้ว ทิศตะวันตกนายทองรัตน์สิงหาก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศพายัพคุณพ่อสวัสดิ์ปกแก้ว ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว ทิศอุดรทิศเหนือนายสุกรี โอเค ทิศเหนือท่านสุกรีทุ่มโมงก็เตรียมความพร้อมแล้วทิศตะวันออกเฉียงเหนือท่านทวินนางสุดังหาคำก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ อีกครู่เดียวอีกครู่เดียวช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้นะครับ รอเข้าสู่พิธีการพร้อมกัน ลำดับนี้ก็ทางคณะกรรมการจะได้นำแผ่นทอง เพื่อที่จะได้เรียนเชิญท่านตวงอัดบุญวิชานายอำเภอป่าติ้วได้ปิดทองลูกนิมิตลูกเอก
แสกแสก เจริญพรท่านนายอำเภอคุณแม่แล้วก็ท่านสส มาปิดทองแผ่นปิดลูกนิมิตรอเลย ขอแผ่นทองเพิ่มด้วย ขึ้นมาเลย ท่านนายอำเภอขึ้นมาเลย คุณแม่มานำสสมา ปิดทองถาก่อนก่อนถึงเวลายังมีเวลา
เรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับท่านสสและก็คุณแม่ ทองศรี ครอบครัวสลับศรี ครอบครัวของท่านสสเตี้ยนะครับและก็ท่านที่ปรึกษาเดี่ยวท่านพดงเกียรติสลับศรีท่านกำลังเข้ามา กำลังเข้ามาขอเวลาครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอตวงอัดบุญวิชาก็ถือโอกาสได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ ของคณะสงฆ์อำเภอป่าติ้ว ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระเทพวงศาจารย์ เป็นลูกศิษย์ของพระอุดมปัญญาภรณ์ลูกศิษย์ของ พระครูอนุรักษ์วรดิตรองเจ้าคณะจังหวัดยโสธรนะครับ เห็นท่านพระครูสุกิจท่านว่าได้นายอำเภอท่านใหม่ จากจังหวัดสุรินทร์ มาเป็น นายอำเภอนะครับย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นท่านนายอำเภอนะครับ
ซักซ้อมภาพรวมรอนิดหนึ่ง โดยเฉพาะลูกเอกนี่ ลูกเอกนี่จะมี การตัดนี่ เจริญพรท่านนายอำเภอนี้ท่านนายอำเภอ ตัดคนแรกตัดเบาๆนะลูกเล็กเนี่ย เสร็จแล้วก็ที่เหลือก็ คุณแม่แล้วก็ท่านสสแล้วก็ท่านที่ปรึกษาเดี๋ยวก็ค่อยตัดให้มันขาด ส่วนหนึ่งก็ กรรมการวัดตะเคียนทอง ก็เจริญพรว่าประจำที่คล้องกองระฆัง เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าจังหวัดยโสธรได้ให้สัญญาณนับถอยหลังสาม สอง หนึ่งพอหนึ่งปุ๊บเมื่อสัญญาณการตัดหวายลูกนิมิต ท่านทั้งหลายก็ย่ำคล้องกองระฆังจนกว่าจะจบที่พระสงฆ์เจริญพระคาถา ส่วนเจ้าภาพ เจ้าภาพลูกนิมิตอีกแปดลูกรอบรอบนอก เมื่อมีความพร้อมเราก็จะได้ ท่านทั้งหลายก็จะได้ตัดหวายลูกนิมิตพร้อมกัน ตัดหวายลูกนิมิตเสร็จแล้วลูกนิมิตลงสู่หลุมหวายก็ลงสู่หลุมท่านทั้งหลายก็เอามีดวางข้างๆหลุมลูกนิมิตก่อน หลังจากนั้นท่านทั้งหลายก็จะได้ออกไป รอที่ ด้านนอกด้านนอกแนวลูกนิมิต เพื่อรอการตอบ เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าจังหวัดพร้อมรองเจ้าจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็ เจ้าคณะตำบลนี่ ห้าลูกไปทักนิมิตท่านทั้งหลายลูกทิศบูรพานี่นอกจากท่านนายอำเภอท่านสส เจ้าภาพแล้วก็เจ้าภาพลูกนิมิตลูกทิศบูรพาก็รอตอบการทักนิมิตทิศบูรพาพร้อมกัน หลังจากนั้นทิศต่อไปอีกเจ็ดทิศเจ้าภาพก็รออยู่ข้างหลังลูกนิมิตท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านสสก็จะไปร่วมในการตอบการทักนิมิตทุกลูกเสร็จแล้วเมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าจังหวัดกับคณะสงฆ์ทักนิมิตครบทุกลูกแล้วก็จะได้กลับมา ประกอบพิธีในการสวดสมุติสีมาก็จะใช้เวลาในช่วงนั้นประมาณสิบห้านาที ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นท่านทั้งหลายก็ค่อยมาเอามีดเอาหวายที่หลุมลูกนิมิต เอามีดกับหวายนะไอ้ที่ห้อยนี่ สงสัยท่านเจ้าวาดคงไม่ได้ให้นะที่ห้อยห้อยลูกนิมิตนี่ เอาไว้เหมือนเดิมเอาไปเฉพาะมีดกับหวาย ส่วนมีดที่ทางวัดทำไว้นี่ ทำไว้เพื่อเป็นที่ระลึก ท่านไหนยังไม่ได้มีดก็บูชาวะบูชาได้ บูชาไว้ได้เห็นพิธีกรกับท่านรองเจ้าอำเภอว่าเหลือประมาณ สิบสามด้าม สิบสามด้ามถ้า หลังจากตัดหวายลูกนิมิตแล้ว ไม่มีใครบูชาหมดก็ถวายท่านเจ้าอำเภอ ถวายท่านเป็นผู้บูชาทั้งหมด ท่านจะไปแจกต่อยังไงก็แล้วแต่ท่านถวายท่านบูชา ช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งช่วงนี้ก็ เมื่อเช้าในช่วงสายๆนี่แดดแดดร้อนพอสมควร แต่ตอนนี้ก็อากาศกำลัง น่าจะพอดี น่าจะพอดี วัดตะเคียนทองก็ถือว่าเป็น หนึ่งในสี่ของวัดที่อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านกระจาย ซึ่งดั้งเดิมก็มีวัด กระจายนอก กระจายนอกนี่แต่ก่อนภาษาพูดก็เรียกว่า วัดอะไรนะครับ บอยไม้นะ ก็เลยนะครับ วัดบุพารามครับผมทำท่าถามเจ้าคณะอำเภอในฐานะเจ้าวาดเฉยหรอก ภาษาพูดเรียกว่าบุพาราม ส่วนวัดกระจายในนี่วัดวัดเตเลยนะครับ เตปทุมมา คือทุกอย่างผมตอบได้หมดแต่ผมทำท่าถามเจ้าคณะอำเภอท่านตอบเฉย เผื่อท่านจะลืม
แล้วก็มีวัด ป่าร่มเย็นนะครับอีกวัดหนึ่งวัดสังกัดคณะธรรมยุทธ์ก็เป็นสี่วัดซึ่งในพื้นที่ชุมชนถ้านับรวมกันนี่ นับตำบลกระจายกับตำบลศรีฐานรวมกันก็จะมีอยู่ สิบห้าวัดสองตำบลเพราะว่ากระจายนี่แบ่งเป็นสองเขต ส่วนตำบลศรีฐานนี่วัดไม่พอก็ไปยืมตำบลกระจายมาสองวัด คือวัด บึงสร้างโพ บึงสร้างโพอยู่โพไซหรืออะไรครับ โอ้กระจายใช่ไหม เราไปดูแนวเขตให้ชัดเจนนะครับเพราะบางวัดนี่วัดอยู่อีกตำบลหนึ่งบ้านอยู่อีกตำบลหนึ่งก็มี แล้วก็วัด สวนป่าร่วมใจ ก็ รวมๆนี่ถ้านับตามตำบลบ้านเมืองกระจายจะมีอยู่สิบสองวัดสิบสองวัดเฉพาะส่วนของมหานิกายนะแต่ถ้านับรวมก็เยอะพอสมควร กินพื้นที่กว้าง ฉะนั้นโซนนี้นี่ ถ้านับระยะห่างแต่ละวัดก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ห่างกันแต่ว่านับคนละบ้านแล้วกัน จากนี้ไปไปถึงวัดศรีพัฒนารามวัดที่ฐานนี่ ก็ ไม่กี่นาทีก็ถึงครับ อยู่ในแนว พื้นที่ที่ใกล้กัน เจ้าภาพลูกนิมิตอีกแปดลูก ถ้าท่านยังไม่ได้ปิดทองลูกนิมิตที่ลูกนิมิตที่ท่านเป็นเจ้าภาพก็ ตอนนี้ยังมีเวลานะ มีเวลาทางกรรมการถ้ามี ถ้ามีแผ่นทองก็เอาแผ่นทองให้ เจ้าภาพลูกนิมิตที่อยู่ด้านนอกแปดลูกปิดด้วย เพราะว่าการ ปิดทองลูกนิมิตปิดทองงานผูกสีมาปิดทองลูกนิมิตนี่ ในแต่ละหมู่บ้านนี่โอกาสมีน้อยมาก น้อยมากเพราะว่าถ้าเรา นับพื้นที่แถบนี้นี่ ก็ ทั้งอำเภอก็เหลือไม่กี่วัดที่ยังไม่มี เรียกว่ายังไม่มี วิสุงคามสีมาหรือวัดที่ยังไม่ได้ผูกสีมานี่มีไม่เยอะ มีไม่กี่วัดฉะนั้นนี่ โอกาส โอกาสที่เราจะได้ ร่วมในการปิดทองลูกนิมิตร่วมพิธีตัดหวายแล้วก็ผูกสีมานี่ ก็เป็นถือว่าเป็นงานสำคัญ งานสำคัญเป็นงานใหญ่ เมื่อได้ ประกอบพิธีไปแล้วนี่ ชั่วชีวิตนี้ก็คงไม่มีที่จะมา สร้างอุโบสถที่วัดตะเคียนทองอีกคงไม่มี คงไม่มี ส่วนวัดกระจายนอกนี่ท่าน เป็นอุโบสถเดิม ก็บูรณะเรื่อยมา เอาเวลาพอดีเจริญพรท่านที่ปรึกษาท่านนายกอบจพร้อมแล้ว เอา เอ่อขึ้นมาเลย เอาผอพุทธผอสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเจริญพรด้วยเจริญพรข้างบนร่วมกับ คณะท่านนายอำเภอคณะเจ้าภาพคือท่านสสท่านที่ปรึกษานายกอบจ อ่าบัดนี้เตรียมการนะบัดนี้ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว เจริญพรท่านนายอำเภอท่านที่ปรึกษาท่านสสขยับมาตรงนี้เลยพร้อมแล้วที่จะได้ตัดหวายลูกนิมิต ลูกเอกนี่ก็ตามที่อาตมาได้ซ้อมนะท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอตัดเบาๆนิดหนึ่งที่เหลือก็ ให้ท่านสสตัดอีกนิดหนึ่งคนละมีดแล้วก็ท่านที่ปรึกษาเดี๋ยวตัดให้ขาด ตัดให้ขาดข้างนอกพร้อมแล้วเนาะ
เจ้าภาพประจำจุดครับทุกท่านเลยครับ
อ่าประจำจุดเมื่อหลวงพ่อเจ้าจังหวัดให้สัญญาณในการตัด นับถอยหลังสามสองหนึ่งพอหนึ่งปุ๊บก็ตัดเลยอ่าตอนนี้ อ่าท่านสสยืนเลยที่ปรึกษายืนเลยคุณแม่ยืนยืน ยืนยืน รอฟังหลวงพ่อนะรอฟังหลวงพ่อเจ้าจังหวัดให้สัญญาณในการตัด
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเชิญเชิญคุณพ่อเตรียมเลยครับเดี๋ยวครับ
ฮะ นี่ล่ะหนูสิไปเบิ่งหนูสิไปเบิ่งลูกนี่ล่ะ
ญาติโย ม นั่งถ่ายเป็นตะง่วงบ่หรอ อ่ะ ต่อไปเป็นเวลาที่เป็นมงคลในชีวิต จะได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ไพศาลโดยการตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ เตรียมนะ เตรียมเตรียมพ่อจะนับหนึ่งถึงสาม ข้างนอกก็คิดว่าคงพร้อม ข้างใน ลูกเอกท่านก็พร้อมนะหนึ่ง สอง สามตัดชยันโต
ยันโต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโห หิจยะ สุชยมังคะเลอปลาจิตปันลัง สีเสปตวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโต ยติสุนาคตังสุมังคลังสุภาปาตังสุ ทิตังสุขโนสุโม โต สุเยตังตัมปจาริ อินังกายกัมมังวาจากัมมัง อินังปทักขินังมโน กัมมังปณิทิเต ปทักขินังปทักขินานิกัตตวานลพันตเต ปะ อะวิเน
ทีนี้ ต่อจากนี้ไปนี่ก็จะเป็นการทักนิมิต ฉะนั้นตอนนี้ก็เจริญพรท่านนายอำเภอท่านที่ปรึกษาท่านคุณแม่ท่านสส แล้วก็เจ้าภาพลูกนิมิตลูกทิศบุรพาไปรอการตอบทักนิมิตที่ที่ด้านหลังลูกนิมิตลูกทิศบุรพา ส่วนเจ้าภาพลูกนิมิตทุกลูก ท่านก็เอามีดเอาหวายวางไว้ที่ข้างหลุมก่อนแล้วก็ไปยืนอยู่ด้านนอกนะ ยืนอยู่ด้านนอกลูกที่อีกด้านหนึ่งของลูกนิมิตเพื่อที่จะได้รอการประกอบการทางนิมิตต่อจากนี้ไปหลวงพ่อเจ้าจังหวัดรองเจ้าจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็เจ้าคณะตำบลกระจาย เขตหนึ่งก็จะได้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ห้ารูปในการทักนิมิต โยมโยมออก นอกแนวลูกนิมิตทั้งหมดก่อนนะ จะได้ทักนิมิตออกด้านด้าน ด้านตรงด้านตรงกันข้าม นอกนอกแนวลูกนิมิต อ่า ตอนนี้กำลัง ไม่รอนะเรียกอบอุ่นแล้วกันเนาะ ไอ้สปทไม่เป็นไร สปทเก็บเลยไม่เป็นไรเก็บเก็บ ท่านนายอำเภอมาคนละข้างกับท่านที่ปรึกษาให้มาขยับมา ข้าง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 ใบเสมาเนี่ย ข้างใบเสมา อ่าเดี๋ยว ไหนบอกมาขันผู้ชายก็จะได้บวชตลอดชีวิตขันผู้ยิ่งบวชซี่ได้กันบอกมานี่ อ่ะข้างเรียบร้อยเนาะ อ่าไม่ต้องห่วงนะ กล้องสารพุทธอยู่ไหนซูมไกลๆนะ ซูมซูมไกล เดี๋ยวครับขออนุญาต เปิดทักษะครับพร้อมนะครับ
อ่ะ รุ่นนี้ไม่ต้องซ้อม เอาเลยนะร้อน หลวงพ่อจะถามท่านทั้งหลายว่าด้านทิศตะวันออกเอาอะไรเป็นนิมิต ท่านทั้งหลายตอบว่าปาสาโนปันเตหินเจ้าค่ะนี่หิน เวลาตอบก็ดูด้วยนะ อ่ะเริ่ม ปุรัตถิมายะทิสายะกิงนิมิตัง
ปาสาโนภันเต ปาสาโนภันเต
เอโสปาสโนนิมิตัง จุบ โอ้ ขึ้น
โนพันเต
เอโสปาสโนนิมิตัง
สาธุภันเต
เจ้าภาพครับเชิญครับ
ทักขินายะอนุทิสายะกิงนิมิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสโนนิมิตัง
มานั่งนี่นั่ง นั่งลง นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ เอาให้ตานังนั่งมั่งเลย ไปตากแดดแห้งขาว